สวัสดีครับ FC ช่องอีสานบ้านเฮา Channel ทุกคนทุกท่านครับ มื้อนี้เฮากะ มาเบิ่งความคืบหน้าการปั้นพญานาคครับอยู่บ้านหนองแอวัดนันทวันครับ มามื้อนี้เพิ่นก็ติดเกล็ดพญานาคแล้วครับ ตอนนี้ ติดได้จักมื้อแล้วก็2มื้อ ติดได้3มื้อแล้วครับ <laughs> เฮาไปเบิ่งกันครับ พญานาคเพิ่นปั้นเอาสดๆเลยเด้ครับนี่อันเกล็ดพญานาคนี่ ปั้นสดๆเลยครับนี่เดี๋ยวเบิ่ง นี่เพิ่นกำลังปั้นอยู่ครับ เดี๋ยวปั้นเสร็จแล้วเพิ่นก็สิเอาไปติดนะครับนี่เพิ่นเฮ็ดไว้แล้ว 2-3 อัน เบิ่งลายกันป๊าด
สวย
ลายสวยมาก ทาสีขึ้นนี่ก็ป๊าดงามพอปานหยังพู้นแหล้วนี่
น้อยเป็นไม่พ้น
พู้นน่ะ ปั้นได้3มื้อแล้วครับติดเกล็ดได้3มื้อแล้ว ประมาณ <laughs> 10 มื้อแล้วอยู่ครับนี่เอ้ยบ่เกิน10มื้อครับนี่ติดเกล็ดแล้ว
สาธุ สั่งก็คอยว่า บอกเนี่ยติด
ครับ อันนี้ตัวใหญ่ครับนี่พญานาคตัวใหญ่มากเลย สูง3ประมาณ4เมตรครับ พู้นละ หัวพญานาคเพิ่นก็ โอ้งามครับเห็นบ่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งทางพุ่นครับเดี๋ยวอันนี้มันย้อนแสง เดี๋ยวเบิ่งอีกตัวหนึงครับนี่ตัวนี้ก็ ตัวน้อยครับตัวน้อยกว่าอยู่ นี่ก็เพิ่นก็ปั้นเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าบ่ทันได้ติดเกล็ดครับ นี่ครับ อยู่สองฝากฝั่งสาน้ำครับ คนละฝั่งกันเลย นี่ครับตัวนี้ใหญ่ครับนี่ ตัวย่างเบิ่งทั้งพี่ครับ นี่เพิ่นบ่ทันได้ติดเกล็ดเด้ครับนี่ ว้าย คือว่า ครับ ตัวนี้ก็ตัวน้อยครับนี่ บ่ใหญ่ครับตัวน้อย แต่ก็ใหญ่เติบอยู่ดอกครับแต่ว่าบ่ใหญ่ส่ำตัวนั้นครับ <laughs> ครับ นี่เด้อเพิ่นบ่ทันได้ติดเกล็ดครับนี่เพิ่นก็ นี่ครับตัวใหญ่เติบอยู่ยาว30เมตรครับ ครับอยู่คนละฝั่งสระน้ำเลยครับ ครับทั้งพุ่นก็กำลังติดเกล็ดพญานาคอยู่ครับนี่ บ่เกิน7มื้อครับเรียบร้อยครับนี่เพิ่นติดเกล็ดได้ ประมาณ 30% แล้วครับ สวยๆเลยครับ ช่วงเดือนเมษาครับเพิ่นว่าสิทำการบวงสรวงแล้วก็ฉลองครับ อยู่วัดนันทวันบ้านหนองแอครับพี่น้อง วัดนันทวันบ้านหนองแออำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ครับ บวงสรวงช่วงสงกรานต์นะครับ ตัวนี้เพิ่นก็ทีมงานเพิ่นก็ติดเกล็ดพญานาคอยู่ครับ นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบครับ สระน้ำก็กว้างครับเฮ็ดอยู่หน้าสระน้ำเลยครับนี่ นะครับเดี๋ยวไปเบิ่ง เพิ่นติดเกล็ดพญานาคกัน ติดแล้วติดเกล็ดแล้วก็ทาสีก็โอ้ยงามแล้วครับบัดนี้ประดับประดาปลูกดอกไม้ เทปูนเอ้ยเทปูน <laughs> เฮ็ดลานปูนก็งามแล้วครับบัดนี้ เป็นหม้องท่องเที่ยว เพื่ออยากผู้ใดอยากมาถ่ายรูปถ่ายหยังครับ อยู่บ้านหนองแอนะครับวัดนันทวันบ้านหนองแอ สวยงามครับ <coughs> ฝีมือบ่ธรรมดาเนาะช่างแหม
มันมี บวชวัน บวชหันนี้ล่ะ บวชบ้านบุญนี้ล่ะ
มันสดๆเลย นี่ครับ <laughs> เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วครับเดี๋ยวเอาไปติดครับนี่เดี๋ยวเอาไปติดตัวพญานาคครับนี่
ผ่านค่ะผ่านผ่าน ผ่านค่ะอาจารย์ในคุณ
กล้องก็บ่โฟกัส
แก่กันมีดอก แก่กัน
กล้องก็บ่โฟกัสให้
มีแต่ลาอยู่เดี๋ยวนี้ มีแต่ถุงแดง
แต่ละเสียไปเยอะไปไหนเนาะ
ใครอยู่ดอกแดดบ่ออกมันเฮ็ดสบายอยู่มันเย็น
แม่นอยู่ค่ะโอเว้นนี่ฮ้อนอยู่
บ้าน
ๆ
มึงน้อยพุ่นละ ไปบวชบ้านมึงน้อย บวชอ่ะ
โอ้โหหน่อยนะเธอ
บ่จากบ้านหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านสองหมู่บ้าน ตำบลศรีสว่าง บวชบ้านมึงน้อย บวชแล้วมัน คือว่าบวชบ้านมึงน้อย บ้านเฮาไปบวชบ้านบุง
ใช้ก็ได้ ใช้ก็ได้บางปางก็ได้อัน
แม่นอยู่พระอยู่หันเลยไปบวชหัน
ซื้อก็ได้หมดเลย ก็เป็นแต่เหตุของเขาก็ได้ ตายอยู่สิ
ต้องเฮ็ดออกไปบวชพุ่นกันเลยดอกไม่ไกลดอกโอ้ย เรียน อยู่ดอก นี่แกงเลย ฟ้าดอกกันนั่นน่ะ มีน้าอีกเนาะ มีน้าสมกับสามเอ็ดเนาะเขาตอกพุ่นก็ได้เด้ล่ะ ตอกไว้หลายเปียงไฟ
ว่าตั้งจอกไม่
<laughs>
29พอดี29มีนาพอดี
ฉลองเมษาติเดี๋ยวนี้เว้าอยู่นี่
เออ
สงกรานต์ว่าตัววันที่
จ้า
สงกรานต์เลยติ
1เขาบวชเน้นแล้วนะต้องเฮ็ดก่อนกำหนดนี่
สายอีกก็พูดขึ้นอีกแล้ว
มาได้อย่างนั้นได้นั่งน่ะ
นี่
มีดอกหนังมีแต่หมอลำ
หนังมีน้ำคืน
หนังคืน
หมอลำยำเวียน
โอ้ยต้องมีหนังมีหมอลำแหมค่อยสิม่วน
นี่ ผู้ใดเอาหมอ
สายหอดเที่ยงคืน
หนัง
อาจารย์เนี่ยซื้อ ตั้งเงินหนังอ่ะ
เอามาแล้วก็บ่มีผู้มึงดอก
เบิ่งคือเก่าล่ะ
มีเบิ่งคือเก่า
คนสองคนสามคนไปครบหมด
เงียบไปเบิ่งกันล่ะยามเว้นหมอลำเนาะยามคืนเงียบ
ต้องสว่างแล้วมันไปยังเขาเบิ่งดอก
บ่เบิ่งเที่ยวดอกไปถ้าหมอลำก็บ่เบิ่ง
อันนี้ไปกันได้นะ
ไปอยู่ปากซอง ไปอยู่ปากซองบ่ได้
นะครับ
เราบ่อยู่ก็มีผู้เบิ่งดอก
ติดเกียร์ทาสีก็สิงามแล้วบัดนี้ครับ อีก2 เดือน3 เดือนครับเมษาสิได้ฉลองครับ เดือนเมษาฉลอง ช่วงนี้ก็เร่งงานเต็มที่แล้วครับ
เรื่องจ้างอยู่นี่แหละมัน
ตัวนี้ใหญ่ ป๊าด คุณครับ สวยครับสวยสวย เอาครับผม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวย ถึงหวยรวยเบอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้นะครับช่องอีสานบ้านเฮา Channel ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ผู้ชายก็นอนหลับ